สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านนะครับในโพธิ ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้าไปเก็บข้าวซองก่อนเนาะ เพราะว่าเรายิงยาวมาจากนู่นนะครับสปป.ลาวเลยพี่น้อง แล้วก็ นะครับมาที่โรงพยาบาลที่ฝั่งไทยเราเนาะ นะครับ
พักเท้าแค่ตอนไฟแดง
<laughs> ยิงยาวเลย ก็ขับรถประมาณ เกือบเกือบสามชั่วโมงเนาะ ประมาณนะครับเกือบสามชั่วโมง
ประมาณแต่สองทุ่ม
สองทุ่มใช่ไหม ตอนนี้จะทุ่มแล้วนี่
อีกเจ็ดนาทีสี่ทุ่ม
สองสามสี่ สองชั่วโมงเนาะ อ๋อโอเคได้อยู่ถ้างั้น คือ ไปเราไปดู อาการกันว่า นะครับเป็นยังไงพี่น้อง โน่นฮะ ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง ถึงห้องหมอแล้ว นะครับ ก็หวังว่าไม่เป็นอะไรมากเนาะพี่น้องนะครับหวังว่าไม่เป็นอะไรมากเนาะพี่บ่าวคนนั่งนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ <coughs> ในนี้เก้า ผมกับ นั่งรอในรถนี่บ่ ลองรอในรถนี่เนาะ
อืม
เอา เดี๋ยวผม เพราะว่าตรงโน้นมันก็ไม่มีนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้เราเข้าไปในพื้นที่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเราก็นั่งรอกันข้างนอกดีกว่านะครับนั่งลุ้น นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะว่าข้างในมันจะมี นะครับแม่ของ นายนะครับภรรยาแล้วก็พี่สาวนะครับอยู่ด้วยนะครับ พวกเราก็ รีบเร่งมาเลยนะพี่น้องเนาะ
อาได้กินข้าวกินปลาหรือเปล่า
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
ยังเลย
ยังไม่ได้กินข้าวเลยบอก
ยังไม่ได้กินเลยขับวงมาเลย
ไปซื้อเซเว่นเอาเนาะ
ก็ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวดูกันก่อน
เออ
ดูคนก่อน
เสื้อหาย
เข้าไปเลยบ่
หมอบอกว่าเปอร์เซ็นต์ไส้ติ่งนะไม่ใช่หรออาหารการกินคุณหมอบอก
เหรอ
อืมเมื่อกี้นี่บอกอาการเพื่อนว่าเจ็บจุกตรงนี้มันบอก
อ่าอ่า
มันบอกว่ากลัวเป็นไส้ติ่งหมอบอกว่าไม่ใช่ถ้าไส้ติ่งนะจะอ้วกแล้วก็มีไข้
อ๋อ ก็ดีถ้าไม่เป็นไรเนาะ
หมอบอก อืมหมอบอกว่าน่าจะเกี่ยวกับอาหาร
ไอเราก็กลัวเนาะมันกลัวแบบว่า จังว่าเลยเนาะ
เรารีบมาไม่ได้คิดมากจับสปามาเลย
เออ
อันทิ้งก็เหมาะเลย
ซ้ายซ้าย
กำลัง
ที่ฝั่งซ้าย
แม่ค่อยทาง
ไส้ติ่งกับขวาในไส้ติ่งนะ
เดี๋ยวเออ
อืมในไส้
แม่ค่อย
นี่กับปันไส้ติ่งยาย
เออ
กระเพาะขวาเนาะ
อืมเจ็บข้างซ้าย
ขวาซ้ายกระเพาะเนาะ
หมอบอกว่าเกี่ยวกับอาหารการกินไม่เกี่ยวกับไส้ติ่งหมอพูดเมื่อกี้นี้
อ๋อ
เออ
หมอถามว่า
ยังไงแห้ง
ไส้ติ่งกับซ้ายกับขวา
ก็อุเจที่นะก็ถึงถึงมือหมอก็โอเค
เออถ้าถึงนี่แล้วก็โอเคแล้วเดี๋ยว
หมอบอกว่าเจ็บแบบไหนมันบอกว่าเจ็บจุกๆหมอบอกว่า
แล้วก็กลัวแบบ
ใช่
ผมเป็น
อาหารการกิน
อืม
ไอเราก็กังวลเนาะ
เออ
ก็เลยเอ้า
นี่เด้คุณยายเพิ่นเคยเป็นไส้ติ่ง
มาอยู่ก็ว่ากันเนาะพี่น้องก็
เออฝั่งขวาใช่ไหม
นะเห็นบอกว่าคร่าวๆไม่เป็นอะไรก็
ทางขวายาย ก็อ้วกอะไรยาย
ดีใจนะ ถ้าไม่เป็นอะไรขนาดนั้นเราก็ขออัปเดตนะครับ ตอนนี้ถึง
เจ็บเลย
นะครับโรงพยาบาลฝั่งไทยเลยพี่น้องนะครับก็
นอดึกปะไซติงก็ตยาดูนอปบอยลปะอี
นะครับก็ขอบคุณเนาะ
อ๋อโอเค
นะที่ทำให้เราถึง
กลัว
ปะที่โรงพยาบาลก็สมาน
อย่างปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
เออขอบคุณนะ
นะครับย่านย่านแต่บ่ฮอดเนาะ
คุณเด้อพี่ๆเด้อ
โอ้ย กลัวนะกลัวคำคำแดงไม่ได้ก็โอเค
ขอบคุณนะคะ เสียงรถค่อย ค่อยยิ่งหนักเลยค่อยนะ
เออ
เออ
อ้าวว่ากันร้องไห้คนเดียวค่อยเลย
ทำไม
แต่
เนาะ
เออ เอา
กลัวข้ามคำแดงไม่ได้ก็จะตายเลยไม่ได้
อืมกลัวตอนแรกก็เสี่ยงนะกลัวเขาไม่ให้ข้าม
ค่อยก็กลัวข้ามแดนไม่ได้นั่นแหละ
เออ คำแดงไม่ได้หนึ่งกลัวนอนที่ไหนอีกคราวนี้ปัญหาอีกนอนม่วงก็ไม่ได้อีก เอาละคราวนี้มา
อืม
ค่อยยิ่งหนัก
ดีที่
เอาสรุปก็ผ่านไปด้วยดีเนาะพี่น้องทุกท่านนะครับพวกเราก็
เออก็โอเคนะครับผมก็ถึงมือหมอแล้วนะครับผม
อย่าจมแต่สนอดอกตัว
นะครับขอบคุณมากที่รับชมเนาะทุกท่านนะครับ
เอารถคลิปเยอะรถบังคับไป
ฝาก
เออ
ติดตามพวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ
ติดพุงปันจู
เออ
สวัสดีครับ
เพิ่งเก็บตอนไหนช่วง